ช่วงตะลุยร้านอร่อยสุขภาพดี สนับสนุนโดยนมสเตอริไลซ์ตราหมี
โอ้ลมทะเลที่พัดผ่าน เสียงกังวานจะเกลียวขึ้น นี่ถ้าได้เครื่องดื่มเย็นๆสักแก้วหนึ่งก็คงจะดี ที่นี่เลยค่ะ ร้าน Sketchbook Art Cafe ใกล้โค้งดงตาลก่อนถึงหาดจอมเทียน Pattaya ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีเครื่องดื่มอะไรสดชื่นสดชื่นบ้างคะ
นี่เลยค่ะ ปังนมเย็นค่ะ มี2สูตรนะคะ สูตรดั้งเดิมกับสูตรไขมันต่ำค่ะ จะรับสูตรไหนดีคะ
สูตรไขมันต่ำค่ะ
เริ่มที่เทน้ำแดงตามด้วยนมสเตอริไลซ์ที่หอมอร่อยได้คุณค่าจากนมสดแท้ๆ 100%ปั่นให้เข้ากัน top ด้วยขนมปัง และราดคาราเมลซอส แค่นี้ก็ได้ปังนมเย็นที่อร่อยสดชื่นแล้วล่ะค่ะ
หอมกลิ่นนมสดอร่อยกลมกล่อมสดชื่นจริงๆค่ะบรรยากาศทะเลยามเย็นเนี่ยมันช่างเหงาแล้วก็เปล่าเปลี่ยวจังเลยนะคะ อ้าวอุ้ยอุ้ยโอ้ยอุ้ยคนเพียบเลย จะสร้างอารมณ์ซะหน่อย
เพราะสุขภาพดีมีได้ทุกวัน สนับสนุนโดยนมสเตอริไลซ์ตราหมี